สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านครับผม มื้อนี้พามาตัดกล้วยนะครับ อยู่หม้องเก่านะครับ อยู่นา อยู่สวนนะครับ แต่บ่ได้มาตัดเครือนี้นะครับ เครือนี้งามๆถ่ายให้เบิ่งก่อน นี่ เครือที่เราสิตัดนะครับผม พ่อกำลังเคลียร์ทางอยู่ ตัดใบมันออก มีลูกค้าสั่งบ่พ่อ
บ่
พ่อสวัสดีท่านผู้ชมแหน่
สวัสดีครับ
ลุยกันไปเลย โอ้ คืออุ้มปุ่มดีแท้ <laughs> นี่นะครับที่เฮาสิตัดมื้อนี้ เพิ่นสั่งบ่รึเราตัด มันแก่
มันถึงเวลาตัดก็ต้องตัด
ถึงเวลา กล้วยน้ำว้านะครับ โอ้โอ้
ปึ๊บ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 
เกือบ นี่ พอได้นับบ่จักหวี
บ่เนี่ย
เอ้ย พุ่นน่ะ
นี่กำลังงามเลยกำลังพอดี
งามแรง
ครับ
มื้อนั้นแฮ่งเครือสั้นๆหักสิบกว่าหวี สิบสามบ่มื้อนั้น
มันหน่วยมัน
หน่วยมันแน่นแรง
แน่นแฮง ตัดลงก่อน
นี่นะครับ หน่วยกะเรียงก็บ่งามปานใด แต่เบิ่งต้นนะครับ
นี่แหละงามเลยอ้วน มันอ้วน
ต้น ดินดีแรงนะครับอยู่นี่
ต้นมันลงก่อน
ตัดลงแล้วก็ฟันต้นมันออกบัดนี้ เป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ย่อยสลาย พวกใบพวกหยังมันก็เป็นปุ๋ยนะครับ
คลุมดินไว้หลาย
กล้วยน้ำว้า ต้นพันธุ์จากคูห้องนะครับ
เอาออกไปก่อน
เอาออกเลยป่ะ
มันหลาย มันเยอะเกินเราก็ต้องแต่งออก
หูน้อยๆบ่มีเป็นกล้วยอันนั้นคือเพิ่นเลยบ่ กล้วยด่าง กล้วยเด้งกล้วยด่าง
ของเรากล้วยเหลืองตัวพู้นใบเหลืองอ้ายฮ้ายเลยพู้นเหลืองอุ้ยหุ้ยเลย
ใบเหลือง
อืม
คันบักพริกด่างนี่มีอยู่อยู่เรือนนั่นบักพริกด่าง
ไปใส่ไป ใส่ไปว่า แล้วค่อย ไปแซะ
เอาออกไปแซะบ่บาดนี้
อืม
หรือไปแซะอยู่เรือน
ไปแซะพู้นล่ะถ้า
เบิ่งนะครับ อันนี้ก็ตัดออก ตัดลงแล้วก็เอาต้นออกนะครับ ต้นน้อยๆก็แต่งออกนำนะครับ มันหลาย ต้นอ้วนดีแฮง เบิ่งนะครับ ดิน คุณนะ เฮ้อ ซุ่มดีขนาด ว่าให้มันงามได้จั่งใดนะครับ อันนี้ก็อีกเครือหนึ่ง เครือนี่จักหวีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ประมาณหกหวี ต้นนี้บ่ทันออกอยู่ ใหญ่แฮง โอ้ สุดยอด อันนี้ก็อีกเครือหนึ่ง ค้ำไว้ ก็ได้ค้ำไว้คือกันนะครับ โอ้ ตัวนี้คือเลี้ยงงามแท้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบกว่า นะครับ เห็นบ่ครับ โอ้ ย้อนแสงแท้เดะ ปึ๊บ นะครับ เครืองามแฮะ เดี๋ยวสิย่างออกไปแซะ เอาไปแซะ อยู่เถียงนะครับ อันนี้ก็ปุ๋ย เอามาให้ค่านะครับ ปุ๋ยขี้หนู เดี๋ยวก็สิเฮ็ด คลิปให้ปุ๋ยอีกนะครับผม นี่ มาแล้วนะครับ หวี จักหวีน้อนี่ เดี๋ยวสิ
บ่ได้เอารถมานำ
อันแซะใส่รถไว้เลยบ่
เออแสะค้างไว้เทิงรถ
เดี๋ยวสิไปอยู่รถมา
แดดแล้วสิได้เอาเข้ามาห่มอีกที่บัดยับหน่อยหนึ่ง
ยับน้อยหนึ่งบ่
ยึบ เอานี่ขึ้นรถนี่
ฮะ
นี่ ยับลงมา มันจำขด ว่า
แซะออกนะครับมานับว่าสิได้จักหวี
หนึ่งหวี
นี่หวีเลยเดี๋ยวโซ่กล้องแน่นอน
หนึ่งหวี
นี่นะครับหนึ่งหวี โอ้ย ใบเลื่อยปาดเลย
สองหว
สีองหวี
สองหวี
สองหวีสี่หน่วย หน่วยมัน
สามหว
งามอยู่
ี
หน่วยมันงามอยู่เนาะ มันอ้วนคูดูคีรีอยู่ไหม
หมุนหมุนหมุนมา
นี่ จักหวีล่ะ
สี่หวี
มันมี ไข่มันอยู่ในหวี นกก็มาเฮ็ดรังในนี่นะครับ
ห้างหนู
นกหนูบ่
หนูตัวน้อย
อืม อ้าว
ห้าหวี
หาหวี
ให้ขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มงามขึ้น ช่วงว่างช่วงนี้แล้วเนาะมันสิงามงาม ช่วงกลางๆเครือ
หกหวี
มีคนสั่งไว้บ่แม่น ตัดเอามากินเฮาบ่ นี่
คือว่าลงโดด
โอ้ หวีนี่คืองามแท้ พุ่นนะ
จะปีแล้ว
จาก
เดี๋ยวค่อยนับไป
ได้อีกจักหวี สามหวี นี่ โอ้ ตัดออกมาก็งามอยู่ตัวล่ะ จักหวีล่ะพ่อ
เดี๋ยวค่อยนับ
นับเทื่อเดียวบ่
ลืมเลย ออกกัน
อ้าว เหลือหนึ่งหวี เอา เราได้บ่มบ่นี่พ่อ มันห้อยไปเลย
บ่มแล้วเนาะ บ่มสามมื้อสองสามมื้อก็สุก
เรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
<laughs>
ตัวที่สิบ
เก้าหวี
เก้ายี่คือ
หนึ่งสองสาม
สิบสิบเอ็ดกับตัวนั้น
สี่ห้าหก
ลงเลย มีคนเอาก็เอา บ่เอาก็โบบเท่านั้นจ้ะ
ลงเฟซขายบ่บาดนี้ ตลาดนะครับ ลงเฟซขาย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ ลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ